ด้านรัฐบาลเร่งบรรเทาความเดือดร้อนอนุมัติงบเยียวยา สองพัน บาทต่อครัวเรือนให้ผู้ประสบภัยในศูนย์พักพิงจังหวัดสระแก้วเริ่มจ่ายตั้งแต่ สอง ตุลาคมนี้ครอบคลุมกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครัวเรือนใน สี่ อำเภอค่ะ จังหวัดสระแก้วได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงและพื้นที่ปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดสระแก้วรายละ สองพัน บาทต่อครัวเรือนโดยจะเริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งการเยียวยาในครั้งนี้ครอบคลุมครัวเรือนผู้ประสบภัยรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือนรวมวงเงินทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทแบ่งตามพื้นที่ดังนี้ค่ะ อำเภอตาพระยาจำนวน แปดพันหกร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน วงเงิน สิบเจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท อำเภออรัญญประเทศจำนวน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน วงเงิน แปดล้านเก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท อำเภอคลองหาดจำนวน เก้าร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน วงเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พัน บาท อำเภอโคกสูงจำนวน แปดสิบ ครัวเรือน วงเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ซึ่งการจ่ายเงินช่วยเหลือในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบและเข้ามาพักพิงในศูนย์ต่างๆในช่วงสถานการณ์วิกฤตโดยผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินสามารถตรวจสอบรายชื่อและติดต่อรับเงินได้ที่ที่ว่าการอำเภอหรือศูนย์พักพิงประจำพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ